ดี้คนนี้ยิ่งกว่าเจสันไรส์เพราะว่าคนนี้เป็นตำแหน่งกัปตันเลยนะเขาได้ออกไปดาวสารพัดดาวการทำงานของเขาก็คือเข้าไปที่ประตูมิติ เข้าออกไม่รู้กี่พันครั้ง คือเอมิลี่สมิธเนี่ยเอมิลี่สมิธเป็นคนสัมภาษณ์ใช่ไหม ถามแรนดี้ว่าเทคโนโลยีอะไรที่ประทับใจที่สุดเลย เขาตอบว่าคืออันเนี้ย นี่คืออะไรคะนี่คือยานอวกาศ ของชาวเผ่าพันธุ์ที่เรียกว่า บักเดียน เดี๋ยวมีรูปให้ดูบักเดียนหน้าตาเป็นยังไงต่อไปนี้นะคะเราก็ต้องมาเรียนรู้ชาวเผ่าพันธุ์ต่างๆกันหน่อยเนาะเราก็จะรู้จักกันแล้วใช่ไหมคะพวก Reptilian พวก Grey พวกอะไรเนี่ยมันมีสารพัดเลยทีเนี้ยชื่อ มาจากดาวบักเดีย บักเดีย หน้าตาพวกนี้นะเดี๋ยวโค้ชมีรูปมาให้เห็นเขาอธิบายว่าอันเนี้ย ชาว being พวกเนี้ยเก่งอย่างมากๆยานบินนี้สร้างด้วย เทคโนโลยีที่เรียกว่า Dyson Sphere Dyson Sphere ที่คุณเห็นเนี่ยข้างในเนี่ยมันคือ ดาวอยู่ข้างในเขาอธิบายให้ฟังว่า เขาสามารถเอาพระอาทิตย์เนี่ยไปอยู่ในนี้ได้แล้วเขาก็ครอบคลุมดาวเนี่ย ไว้ sphere ที่คุณเห็นเนี่ยสีดำๆนั่นคือ sphere ที่เรียกว่า Dyson Sphere เป็น sphere เป็นยานอวกาศที่ใหญ่ยักษ์มหึมาพูดได้ง่ายอ่ะเอาดาวดวงหนึ่งไปใส่ไว้ในนี้แล้วก็ ปกป้องดาวดวงนั้นไว้ sphere ที่เรียกว่า Dyson นี่คือเทคโนโลยีที่สุดยอดที่เขาเห็นว่ามีเผ่าพันธุ์เดียวที่ทำออกมาใช้ ในจักรวาลแล้วเขาทำเพื่ออะไรใช่ไหม เอมิลี่สมิธก็ถามอีกแล้วเขาทำไปทำไมแล้วมันดียังไงเดี๋ยวภาพก็จะขึ้นมา หน้าตาของชาวบักเดียน แรนดี้เนี่ย บอกว่าชาวเนี้ยนะคะเป็นชาวที่ intelligent มากเขาไม่ได้ทำร้ายใครนะแต่เขาทำเพื่อปกป้องตัวเองเขาทำ sphere ออกมาเพื่อปกป้องเวลามีอุกกาบาตมา แบบมาชนดาวเนี่ยก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าจะมีอะไรปกป้องไว้นี่คือชาวบักเดียนค่ะ ชาวบักเดียนหน้าตาคล้ายๆกบ มีแฟนคลับโค้ชคนนึงนะคะคอมเมนต์มาเมื่อครั้งที่แล้วว่า ตั้งแต่ส่งฮิวเนี่ย แล้วปรากฏว่าฝันเห็นมีมนุษย์ต่างดาวโผล่มาหน้าตาเหมือนกบ คุณอาจจะ ฝันเห็นชาวบักเดียนก็ได้ เขาหน้าตาเป็นแบบนี้เขาก็จำลองภาพมาให้ เป็นเผ่าพันธุ์ที่ฉลาดมากๆเก่งมากๆแล้วเป็นเผ่าพันธุ์เดียวที่สร้างเทคโนโลยีนั้นขึ้นมาใช้ เพื่อที่จะปกป้องตัวเองเขาจะสูงประมาณ4ฟุตกว่าตัวเล็กกว่ามนุษย์เรา เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่ไม่ให้พวกเผ่าพันธุ์อื่นมาทำร้ายเขา นั่นคือจุดประสงค์ของเขาค่ะ แล้วเขาก็อยากจะท่องไปในจักรวาล แล้วสร้างอาณาคมของเขาให้มันใหญ่ สร้างยานของเขาให้ใหญ่ที่สุดเพื่อที่เขาจะได้แบบดูว่าเขาเป็นชาวที่เก่งที่สุดในจักรวาล <laughs> นั่นคือแรนดี้เขาอธิบายให้ฟัง ขออ่านคอมเมนต์ตอนนี้